ครับอันนี้เป็นสภาพกล่องครับ กล่องใส่นก ก่อนที่จะเปิดเอาเข้ากรงนะครับ สภาพโดยรวมครับ นี่ชื่อผู้ขายครับภูมิเก้าห้า ศูนย์แปดสองสามสี่สี่หกเก้าหกเจ็ดครับ ครับสภาพกล่องด้านข้างครับ ครับ อันนี้ น่าจะเป็นลายเซ็นของคุณภูมิเก้าห้า อันนี้ด้านบนครับ ด้านบนครับ ส่งให้จ่าติครับ นครสวรรค์ครับ เดี๋ยวจะแกะนะครับ แกะตรงนี้ แล้วก็เอานกปล่อยเข้ากรงครับ สองตัวครับ อ่ะถ่ายให้หน่อยเจ๊ มองให้เห็นนี่นะ นี่ครับเดี๋ยวจะแกะนะครับ เปิดกรงก่อน รอลุ้นครับ เห็นปีกโผล่แล้วครับ ยังไม่ออกครับยังไม่ออก ไปแล้วครับ กี่ตัวเอ่ย หนึ่งตัว ไปแล้วครับสองตัวครบครับถ่ายในกรงเชษ เรียบร้อยครับ นี่สภาพภายในครับ นี่เชษถ่ายนี่ สภาพภายในกล่องครับ มีกล้วยครับ มีขนหลุดด้วย นี่ สองตัวครับครบครับคุณภูมิ นกหล่อเอาการครับ เดี๋ยวต้องแยกกรงครับ